แฟนใครไม่รู้ลอยพัวมาเสียตัว
สวยๆเพนะ
เสียตัวที่โทรไม่รับบางทีฉันแค่กลัว
เออเอาไป
แค่กลัว เดี๋ยวคืนนี้ฉันไปหาเธอแน่ชัวร์แน่แน่ชัวร์รับรองคืนนี้ว่าเขาไม่รู้ตัว รู้ตัว
แฟนใครไม่รู้ลอยตัวมาเสียตัว เสียตัวที่โทรไม่รับบางทีฉันแค่กลัว แค่กลัว เดี๋ยวคืนนี้ฉันไปหาเธอแน่ชัวร์แน่แน่ชัวร์รับรองคืนนี้ว่าเขาไม่รู้ตัว รู้ตัว
เจอกันวันที่แฟนเธอหลับมือเธอเก็บให้ดีอย่าให้แฟนเธอจับปิดการแจ้งเตือนเสียงข้อความโทรศัพท์เดี๋ยวพี่โดนมัดฮุกไม่เหมือนโดนจาปรับยังอยากมีโอทูออกซิเจนไว้หายใจ
ไม่ต้องตรง
ฉันยังไม่อยากจะหายไปผิวเธอขาวดีคนสวยแต่ชายไรไม่ใช่คนรักกันเธอไม่ต้องทำเขินอายโอเค
ต้องตรงไม่ตรง
เจอกันแค่ Saturday บางทีก็มี Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday พักไว้หนึ่งวัน Friday ต้องทำเพลงเก็บ
ตำอันนี้ตำตำไว้หยอดไม่ได้ อันนั้นก็ตำนั้น ได้ได้นั่นแหละสูงขนาดละร้อย ได้